ดีครับ วันนี้ก็มี Mazda2 Diesel คันนี้ DPF ตันนะครับผมไฟเครื่องโชว์ ก็ลูกค้ามาตัด DPF ออกแต่เอาแคทไว้เหมือนเดิมนะครับผมมาดูคอแทน DPF แคทไว้เหมือนเดิมครับผม อันนี้คือชุด DPF นะครับผม DPF ตันก็เอาแต่ DPF ออก นะครับผม แคทก็อยู่ตรงนี้ แคทเนี่ยเราก็ใส่กลับไว้เรียบร้อยแล้วคอแทนก็อยู่ตัวนี้ คอที่เนี่ยออกแบบคือเอาแคทไว้กับเอาแคทออกนะครับผม ตอนนี้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วครับผม แคทอยู่ข้างบน คอแทน DPF แล้วก็อันนี้ใส่ ท่อใบพัด1ลูกเพื่อเพิ่มอัตราเร่งนะครับผม ก็ชุดนี้อยู่ที่ 10,000 บาทคอแทน DPF กับท่อใบพัด แล้วก็ remap ปิดไฟอีก 8,000 บาทรวมแล้ว 18,000 บาทนะครับผม อันนี้ก็อัตราเร่งดีแน่นอน ไฟหายโชว์แน่นอนนะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ